เมียผมพอสั่งงานเสร็จก็ต้องรีบวิ่งขึ้นรถที่จอดรอไปเที่ยวงานวัดครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งที่เมียชี้จุดไว้ครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงหน้าบ้านครับ ที่เป็นสวนหย่อมครับ ให้สวยงามขึ้นมากกว่าเดิม การทำสวนปลูกผักของผม ผมก็จะปลูกทั้งพืชผักที่กินได้ แล้วก็พืชผักที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับครับ ก็คือจะให้มีทั้งอาหารปากอาหารท้อง แล้วก็อาหารตาอาหารใจด้วยครับ <laughs> ที่ผ่านมาก็จะเน้นหนักแล้วก็สาละวนอยู่กับการปลูกต้นดอกกุหลาบครับ คือล้มเหลวมาหลายรอบครับในการปลูกกุหลาบ เพราะว่าซื้อต้นมาบางทีปลูกก็ไม่มีดอก แล้วก็บางทีก็ต้นก็ตายไปก็มีครับ แต่ว่าก็พยายามพัฒนาขั้นตอนแล้วก็วิธีการปลูกมาเรื่อยๆครับ จนตอนนี้ต้นกุหลาบก็จะเริ่มแข็งแรง แล้วก็มีดอกออกมาให้เห็นเรื่อยๆครับ ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ผมพยายามที่จะปลูกให้มีเยอะๆภายในสวนก็คือดาวกระจายครับ วันนี้ก็จะมาโรยเมล็ดมันตรงที่เตรียมแปลงไว้ตรงนี้ครับ ข้างๆต้นกุหลาบที่ปลูกลงไปตรงหน้าบ้านนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ